สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านนะครับ สู่ช่อง YouTube นะครับ อัปป้าต้นกับพี่เปานะครับ วันนี้นะครับเป็นเวลาเย็นๆประมาณสักบ่าย5 โมงกว่าๆนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะมีร้านขายต้นไม้นะครับ ซึ่งเป็นร้าน อยู่ที่มิตรภาพนะครับร้านไม้ขอนแก่นนั่นเองนะครับ วันนี้ป้าต้นมา เยี่ยมนะครับ เจ้าของธุรกิจน้อย นะครับ เป็นลูกของลูกค้า VIP ของอัปป้าต้นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็จะมาถ่ายทำ แล้วก็จะรีวิวนะครับ ต้นไม้นะครับ ทั้งเป็นต้นไม้ที่มีความนิยมนะครับ แล้วก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ในร้านว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ
300ค่ะ
เริ่มต้นที่นี่นะครับ ก็คือว่าเป็นร้าน Little Cactus นะครับ เป็นร้าน Little Cactus ก็คือชื่อร้านนะครับ อยู่ร้าน
Little Garden
อ๋อ Little Garden นะคะ <laughs> อันนี้หลานนะครับ หลานเจ้าของร้านน้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องเฟิร์นเจ้าของร้านนะครับ ก็คือว่า มีแรงบันดาลใจในการเปิดร้านนี้เนาะเพราะว่ารักเนาะรักแคนตัสแต่เด็กเลยเนาะ
ค่ะ
รักเพราะตั้งแต่เป็นเรียนมหาลัยนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำเป็นธุรกิจมาตั้งสมัยเด็กละพอเรียนจบมาคุณพ่อคุณแม่ก็เลยส่งเสริมนะครับ เดี๋ยวนี้เรียกได้ว่า ธุรกิจน้องเจริญงอกงามมากเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเริ่มดูต้นไม้กันเลยนะครับว่า น้องเฟิร์นเนี่ยสะสมอะไรไว้บ้างแล้วนะคะ เริ่มต้นที่เนี่ยเริ่มต้นที่ร้าน แคนตัสนะครับ ไปดูกันนะฮะ สร้างจากแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับ เพราะว่ารักต้นไม้ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยละ แล้วก็เคยเพาะขายให้เพื่อนอะไรต่างๆ จนวันนี้มาเป็นเจ้าของธุรกิจก็เรียกได้ว่าร้านใหญ่เหมือนกันนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองลานไม้มิตรภาพนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับสำหรับคอแคนตัสทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีชื่อติดด้วยเนาะนะครับ อันนี้นะครับเป็นแคนตัสนะครับ ชื่อของเขาคือยิมโนหลังเต่านะครับ ก็เรียกได้ว่า650 บาท ตัวแค่นี้ดอกน่าจะสวยมากๆเลยแล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าท่านไหนชอบแคนตัสเนี่ย ก็จริง ๆ แล้วแต่ละตระกูลเนี่ยก็ต้องสะสมกันให้ถึงจริงๆนะครับ สำหรับคอแคนตัสนะครับ ซึ่งที่นี่ก็มีหลากหลายให้ได้เลือกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คิสดูไวนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่650 บาทนะครับ แล้วก็เจ้าตลับทองนะครับ ดูสิครับ สวยมากๆเลยเนาะ อันนี้เราดูต้นเขาก่อนเนาะถ้าดูดอกเขานะครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใจละลายแน่นอนนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ชอบ ดอกแคนตัส ดอกแคนตัสนี่ใช้เวลาเลี้ยงไม่ใช่แบบเขาจะเกิดดอกได้ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดแล้วเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของเจ้าของแคนตัสทุก ๆ คนเลยนะครับ ดูนะครับรูปร่างลักษณะของแคนตัสแต่ละสายพันธุ์นะครับ ก็เรียกได้ว่า นักสะสมแคนตัสนี่นะครับ กรี๊ดเลยก็ว่าได้นะถ้ามาเจอนะครับ นี่ดูเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวยิมโนหลังเต่าเนาะ นะครับ แคนตัสเหล่านี้เป็นแคนตัสที่ให้ดอกนะครับดอกสวยมากๆเลยเนาะ ถ้าอยากเจอต้องเอาไปเลี้ยงดูนะครับมันเป็นความสุขเฉพาะตัวบุคคลนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวอัปป้าต้นนะครับก็จะ ถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เจ้าตลับเงินเนาะ ถ้าเกิดว่านะครับ ตัวเจ้าตลับเงินเนี่ยประมาณเนี้ยเราสามารถทายได้เลยว่าเลี้ยงมากี่ปีแล้วกี่เดือนแล้วอะไรต่างๆนะครับ คือยิ่งโตก็คือหมายถึงว่าระยะเวลาในการเลี้ยงนั่นเองจะ อายุมากขึ้นนั่นเองนะครับ ดูนะครับ อันนี้เขาออกดอกแล้วนี่ครับดอกเขาโรยไปแล้วหนึ่งครั้งบอกเลยว่าอัปปาต้นก็เคยเลี้ยงแคนตัสมานะเวลาออกดอกโคตรภูมิใจเลยอะ คือมันสวยมากนะแต่เขาจะออกแค่ แดดเดียวหรือไม่เกิน2แดดแค่นั้นเขาก็จะ โรยลงไปนะครับนั่นคือธรรมชาติของเจ้าแคนตัส นะครับดูเจ้าตัวนี้ดิ ตุ๊กตาญี่ปุ่นจริงๆแล้วนี่นะฮะ เจ้าตุ๊กตาญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเริ่มต้นจากกระถางเล็กก็มีขายนะ3กระถางต้นร้อยอะไรต่างๆแต่ถ้าเลี้ยงมาใหญ่ลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะราคาก็จะ อัพขึ้นมานั่นเองนะครับตุ๊กตาญี่ปุ่นเนาะน่ารักจังเลยนะครับ นะครับ นี่ยังชมแคนตัสกันไปต่อเรื่อยๆเนาะมีหลายสายพันธุ์มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ อันนี้เขาน่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าต่อนะครับ เอาเจ้าตัวนี้มาฝากเลี้ยงกับเจ้า แคนตัสที่มันเป็นแคนตัสลักษณะอย่างเงี้ยเคยเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการฝากเลี้ยงนั่นเองนะครับ ดูมาเรื่อยๆเนาะ นะครับ นี่นะครับต้นละ50 บาทก็มีเนาะ ราคาขึ้นอยู่กับนะครับระยะเวลาในการเลี้ยงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นแก้วมังกรนะครับแล้วก็ฝากเลี้ยงเนาะ อันนี้ป้าต้นเคยเลี้ยงมาหมดแล้วนะครับขึ้นอยู่กับความใส่ใจนะฮะเขาจะอยู่กับเราได้มากนานน้อยแค่ไหนอะไรต่างๆขึ้นอยู่กับความใส่ใจ take care นั่นเองนะครับ ต้นไม้ทุกต้นต้องการการใส่ใจนะครับบอกเลยซื้อมาแพงแค่ไหนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงดูเขาไม่ดีพอนะฮะหรือว่าไม่ได้ใส่ใจมากพอหรือว่า ไม่เรียนรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับต้นไม้แต่ละต้นแต่ละพันธุ์เนี่ย เขามีวิธีเลี้ยงกันแบบไหนนะครับเขาต้องใช้ปุ๋ยอะไรนะครับเขาต้อง รดน้ำเนี่ย กี่วันครั้งสัปดาห์เท่าไหร่หรือใช้ปุ๋ยอะไรในการกระตุ้นหรือฉีดน้ำที่ใบเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมี วิธีในการดูแลของแต่ละสายพันธุ์นะครับ นี่มาดูนะครับเจ้าภูด่างงาช้างเห็นไหมครับ ภูด่างงาช้างน่ารักมากเลยนะ คือลักษณะของภูด่างงาช้างเนี่ยนะครับก็คืออัปปาต้นก็ได้ซื้อไปเลี้ยงแล้วล่ะ เสน่ห์ของเขานะครับก็คือว่า จะเป็นพลูด่างใบเล็กๆนะคะแล้วก็มีลักษณะความเป็นด่างเป็นมิ้นท์นี่เห็นไหมฮะความเป็นด่างของเขานะครับ แล้วก็ใบเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับจะไม่ได้เหมือนพลูด่างทั่วไปนี่คือลักษณะของเจ้าพลูด่างช้างงาช้างนะครับ นี่แคนตัสมีมากมายเลยนะครับให้เราได้เลือกได้เลยครับ Little Cactus นะครับแคนตัส Little นะครับ ร้านไม้มิตรภาพนะครับขับรถเข้ามาชมได้เลยนะครับ ก็คือว่าอัปปาต้นก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะเป็นความชื่นชอบของเขาเรียกว่าสาวกนะฮะสาวกของตระกูลที่ชอบสะสมแคนตัสนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ น้องเฟิร์นก็ยังคงได้นะครับเอาสลับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับตระกูลว่านตระกูลบอนหรือนะครับต้นไม้ที่เป็นที่นิยมณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เยอะมากๆเลยตอนนี้คือเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับก็เรียกได้ว่าธุรกิจของต้นไม้ fever มากๆนะครับ กวักมรกตดำเนาะ จริงๆกวักมรกตดำเนี่ยนะครับที่เราเห็นกันเนี่ย เขามีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละคือเจ้ากวักมรกตดำนะครับ ตัวใบเขาเนี่ย เฮ้ยกวักมรกตดำต้นนี้ดูสิครับคล้ายๆจะมีด่างเลยด้วยนะฮะ นี่นะครับ ใบเขาจะสีดำเข้มเลย ก็เริ่มมีนะครับขาย ที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับเจ้าบอนอมชมพูเห็นไหมครับ ดูต้นขนาดนี้280แล้วนะครับ นี่นะครับก็เรียกได้ว่าคอตระกูลบอนได้เลยนะฮะ นี่ครับ มาดูเจ้าตัวนี้ดิ แอสโตออนาตรัมนี่ดูดิฮะต้นเล็กกระจิตเนี่ย250ก็เรียกได้ว่าเขาน่าจะเป็นอะไรที่กว่าจะมา ขนาดได้แค่นี้ก็ต้องใช้เวลาในการเลี้ยงค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ดอกเขาคงสวยมากๆเลยนะครับบอกเลยนะครับบอกได้เลยครับ นี่ดูดิ เขาเรียกว่าดูแล้วมันเพลิดเพลินนะครับเพราะว่าแคนตัสแต่ละต้นเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันมากๆเลยนะ เป็นแคนตัสแต่หลายๆสายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าใครเป็น inner เนาะสะสมแคนตัสจริงๆเขาจะรู้ครับพวกเขาเรียกว่าตัวสาวกแคนตัสอะครับ เขาจะรู้เลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ ช้อนเงินช้อนทองน่ารักจังเลยดูดิครับ เชื่อไหมถ้าคุณเลี้ยงเขาตั้งแต่ยังเล็กขนาดเนี้ยแล้วเวลาเขาเติบโตขึ้นอ่ะคุณจะมีความสุขกับเขาคุณจะได้ชื่นชมเขา แล้วคุณก็จะได้พูดคุยกับเขาในทุกๆเช้าในทุกๆเย็น นั่นก็หมายความว่ามันเป็นความสุขอะครับไม่ได้ คือไม่ได้คุยอยู่คนเดียวนะคุยกับต้นไม้ก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้ที่เอาไปเลี้ยงเนี่ยเห็นไหมครับเป็นช่อ ตัวเจ้าผู้ด่างงาช้างเนี่ยนะครับ เอาไปเลี้ยงแต่ตอนนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ต้นนี้ไงที่อาป้าต้นอยากได้ โอเค นี่เจ้ากวนอิม ต้องเอาไปเลี้ยงให้มันเติบโตก่อนตัวเนี้ย นะฮะ คือจะเลี้ยงยังไงให้เขาเติบโตแบบว่าใช้กระถางใหญ่สักแค่ไหนอะไรต่างๆ เพราะว่า เห็นเพื่อนคนนึงเลี้ยงอ่ะเขาสูงใหญ่เติบโตแล้วสวยมากนะครับ สมบูรณ์มากๆเลยครับ เนี่ยครับอโลแคะอโลแคะ ดูไปเรื่อยนะครับ ดูไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับนะครับ คอต้นไม้เลยเนาะ ก็เรียกว่ารีแลกซ์ได้ดีมากๆเลยแหละครับ ช่วงนี้ ช่วงเย็นนะคะ ฝนกำลังจะตกด้วย เจ้าโตเกียว โตเกียวสโนว์โอเค มีด่างให้เราได้ชมด้วยเนาะ ดูดิครับ ความเป็นด่างของเขา ดูสิครับ มีมากมายหลากหลายเลยนะ หลากหลายจริงๆครับ เดี๋ยวป้าต้นจะให้ดูชื่อร้านอย่างเป็นทางการนะครับ Little Garden นะครับ นี่ครับร้านน้องเฟิร์นนะครับ เป็นหลานนั่นเองนะคุณพ่อคุณแม่เธอเป็นลูกค้าของอัปป้าต้นนะ ลูกค้าประกันชีวิตก็คือวางแผน ลดหย่อนภาษีให้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เวลาคนเลิกงานก็จะมาเรื่อยๆนะครับ นี่ดูดิมาดูดิต้นอะไรกันนะครับ นี่คือเสน่ห์ของเขา นะครับ หลากหลายมากนะครับ หลากหลายจริงๆครับ ดูเพลินนะสำหรับคอรักต้นไม้นี่ดูเพลินจริงๆนะครับ ดูดิเจ้าตัวจิ๋วนะฮะ เจ้าตัวจิ๋ว ดูดิใบแข็ง เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับ ก็เรียกได้ว่าเพลินมาก เพราะว่าบุคลิกของเขาไม่ได้เหมือนเพื่อนมาสักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลบอนนะครับ อาจจะพูดไม่ถูกว่าเป็นบอนกระดาษด่างหรือเปล่า หรือว่าบอนจุดแดงอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่มีชื่อติดตั้งไว้แล้วตอนนี้เดี๋ยวพยายามจะดูให้นะครับ บอนสีลูกผสมนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ กระถางเล็กๆแค่นี้มันมีความเป็นด่างของเขาอะ มันมีความเป็นมิ้นท์ความเป็นด่างนะครับ อยู่ที่กระถางละ650 บาทนะครับ ตัวนี้ บอนสีลูกผสมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ความมีเสน่ห์ของเขาคือความเป็นด่างนั่นเองนะครับ โอ้โห ตัวจริงไม่ธรรมดานะฮะ เราเห็นแต่ใน YouTube นะฮะ มาดูวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ก็เรียกว่าประคบประหงมกันเลยทีเดียวเนาะ เนี่ยครับ หลากหลาย เนี่ยครับ หลากหลายเลย พืชมงคลเยอะแยะเลยนะครับ ว่านมหาเสน่ห์นี่นะครับ ก็มี ตัวจริงให้เราเห็นเหมือนกันนี่นะว่านมหาเสน่ห์นะครับ นี่ก็จะเป็นตระกูลบอนจริงๆบอนพวกนี้เอาไปแกงใส่หน่อไม้ใส่หน่อไม้สดได้ไหม อันนี้ป้าต้นไม่รู้นะ รู้แต่ว่าอยู่ในสระแถวบ้านนะเยอะเลยแต่ไม่ใช่พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับตัวเฟิร์นตัวนี้ก็เลี้ยงมากับมือเลยนะครับ แยกมากับมือเลยจนเติบโตนะคะราคาจะขึ้นอยู่กับ ปริมาณที่โตขึ้นปริมาณที่ใหญ่ขึ้นนะครับราคานะครับของแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันเนาะ นี่ เห็นไหมครับอันนี้ไม้เลื้อยเนาะ อันนี้ก็ตระกูลภูด่างเหมือนกัน นะครับแต่เป็นภูด่างอะไรกันนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวผ่านไปทางนู้นมีชื่อตั้งอยู่นะครับ นี่ อันนี้เป็นภูด่างราชินีหินอ่อนเนาะ จะคล้ายๆนะครับภูด่างงาช้างแต่ เขาจะใบใหญ่กว่านะครับแล้วก็ น่าจะมีอุปนิสัยในการเลื้อยนะครับเลื้อยเลยตั้งเสาไว้รอเลยนะครับ แล้วก็ตัวเศรษฐีรวยทรัพย์ เศรษฐีรวยทรัพย์นู่นนะครับพร้อมกระถาง950นะครับ ก็เรียกว่าเป็นพืชมงคลนะครับเป็นพืชมงคลนะครับที่ ประจำบ้านจะต้องมีสะสมนะครับไม่พลาดนะไม่ควรพลาดนะครับสำหรับเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับไม่ควรพลาดเลยผมบอกไว้เลยนะครับ เลี้ยงแต่เขายังเล็กเราจะได้ชื่นชมเขาอยู่กับเรานาน 7-8 ปีเป็น10 ปีเขาก็ยังอยู่กับเรานะครับเพราะอะไรเพราะป้าต้นเคยเลี้ยงโคตรเศรษฐีซึ่งเป็นตระกูลใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยครับ หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นแล้วเพลินเลยไหมล่ะเห็นเพลินแล้วไหมครับ ดูต้นนี้สิ บอนอ่ะ บอนแดงอ่ะ นี่นะครับ เจ้าทรัพย์มงคลนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าพืชมงคลนะครับ ดูดิครับความกิ๊บเก๋ของเขา กิโลการส้มนะ นี่ไง เงินไหลชมพูเนาะเงินไหลชมพูนี้เขามีเงินไหลชมพูด่างด้วยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบสะสมได้เลยนะครับ นี่ทรัพย์หมื่นล้านเนาะ นะครับพืชเหล่านี้สามารถนะครับแตะต้องได้ง่ายๆนะ ดูเจ้ารวยทรัพย์กระถางเล็กนี่ดิครับ น่าเลี้ยงอ่ะ ราคานี้เลยน่าเลี้ยงเลยครับ250เพราะว่าเอาไปตกแต่งที่บ้านเขามีเสน่ห์มากครับทรงเสน่ห์มาก นางพญาคล้าทองนี่ก็พืชมงคลนะครับ สวยเชียวครับออกด่างชมพูด้วยนะครับ นี่เจ้านี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้อัปปาต้นก็เคยเลี้ยงตัวเจ้า อะไรนะ เคยเลี้ยงครับ เคยเลี้ยง เคยเลี้ยง ลิ้นมังกรแคะเห็นไหมครับ ไซใบสักเห็นไหมครับ เยอะเลยนะครับ เกล็ดมังกรเนี่ย500 บาทเล็กเล็กนะ แค่เล็กนะครับ เนี่ย ฝนตกแล้วด้วย โอเคอัปป้าต้นชอบเนาะ แล้วก็ Golden Flame เห็นไหมครับ250เนาะกระถางนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ เยอะเลย เยอะจริงๆ บอกเลยครับ สวยจังเลยเนาะดูดิครับ อยากได้จังเลยเนี่ยเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ นี่ตัวนี้ Monster Grand นะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็น นี่ตระกูลนี้นะครับ เป็นพวกตระกูลยางอินเดีย อันนี้ด่างชมพูนะครับ ด่างชมพูนะครับ ด่างชมพูอินเดียนะครับ นี่ก็คือเป็นยางอินเดียที่เป็นสีเข้ม นะครับ เพลิดเพลินเลยทีเดียวนะครับสำหรับคอรักต้นไม้บอกเลย เนี่ยต้นบอกเลยนะครับสำหรับคอรักต้นไม้ครับเพลิดเพลินมากเลย ก็เรียกว่าวันนี้จะเอาอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างด้วยไหนๆก็มาแล้วมาเยี่ยมลูกค้านะฮะ นี่เห็นไหมครับ โซ่เก้าชั้นอุ้ยสวยจังเลย เอาไว้ในบ้านเนาะ ซื้อกระถางดีๆให้เธอเนาะ เห็นไหมครับ ก็เรียกว่าเป็นธุรกิจที่กำลัง fever แล้วจับธุรกิจนี้ถูกทางด้วยเนาะนะครับ นี่ไง อัปป้าต้นก็เลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าของอัปป้าต้นมันจะต้องซื้อตรงนี้ไปให้เขาเลื้อย ถ้าเขาต้องการเลื้อยนะครับ น้องเฟิร์นเขากวางนี่เห็นไหมครับ นี่ ดีเจหยก ต้นเล็กๆแค่นี้ก็280 บาทแล้วนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ จะอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านดีไหม นี่นะครับ กวักมงคลเนาะ เนี่ยนะครับ ดอกเขา ช้างแดงเคยเลี้ยงหมดแล้ว รวยรายวันเลี้ยงหมดนะครับตระกูลนี้เลี้ยงหมดทุกอย่างนะครับ สะสมทรัพย์เลี้ยงหมด เคยท่องชื่อท่องอะไรอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดผมถึงได้บอกว่าการดูแล take care ใส่ใจเขาอะถ้าเราดูแลไม่มากพอเขาก็อาจจะจากเราไปได้อย่างสงบด้วยนะครับ โอเคนะครับ สุดยอดมาก สุดยอดมากๆครับ ความสวยงาม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ pan ไปจบอยู่ที่ตัวนี้ เชื่อไหม นะครับ Super Pink สวยมากนะครับ อัปป้าต้นจะรีวิวจบอยู่ที่ในส่วนของตระกูล ไม้มงคลนี้นะครับ Super Pink สวยมากเลยครับ สวยมากสง่างามมากนะครับ ออมรายยกนกเห็นไหมครับ ชื่อของเขา Pink Spot นะครับ ดูดิครับ นี่อะไรที่ว่ายอดฮิตมาอยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับ อุ้ยเจ้าตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อยากรู้ว่าโตขึ้นเขาจะขนาดไหนนะครับ เนี่ยเบอร์กลินนะครับ สวยมากเลยนะ มีความเป็นด่างแทรกนิดหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นพืชที่มันเขาเรียกจะบอกว่าอะไร ชื่อทำไมมันต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรพวกนี้เพราะว่า จริงๆเขาอาจจะเกิดในประเทศไทยหรือเกิดในแถบเอเชียหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่มีชื่อภาษาอังกฤษนี่คือจะต้องให้รู้กันทั่วโลกไงครับดังนั้นเขาจะต้องมีชื่อภาษาอังกฤษทุกต้นด้วยเช่นกันนะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นสากลนั่นเองเนาะ นี่ อุ้ยต้นนี้สวยมากเลยนะครับ เพชรราชานี่ก็สวย สวยจริงๆครับ โอเคเรามาดูตัวนี้ นะครับพิโรหูช้างนะครับ พันไม้เลื้อนที่ปลูกใส่ต้นไม้ใหญ่นะครับ ถ้าเป็น บ้านสวนที่มีต้นไม้ใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้เลื้อยไปได้เลยเนาะ โอเคครับ จบการรายงานพร้อมกับสายฝนด้วยนะครับ มารอพบ เจ๊ตุ๊กตา ก็
มาใหม่
อีกสักพักนะครับ ก็ เรียกว่าวันนี้มีความสุขมากเนาะ นะครับ มีหลายร้านนะ แต่วันนี้อาป้าต้นเลือกรีวิวร้านหลานน้องใบเฟิร์นนะครับ เป็น ลูกสาวของ ลูกค้า VIP ของเฮียต้นเองเนาะก็มาเยี่ยมเยียนกันนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ด้วย นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้ นะ Little Garden นะครับ Little Garden ตลาดลานไม้มิตรภาพนะครับ ท่านไหนว่างๆก็เข้ามาขอนแก่น แล้วก็มาแวะมาเยี่ยมชม หาต้นไม้ติดไม้ติดมือ ไปเลี้ยงไปดูนะครับ ไปเป็นเพื่อนพูดคุยอะไรก็ได้นะครับ ก็คือว่าสาวกต้นไม้เขาจะรู้ดีเนาะ ทำเป็นธุรกิจก็ได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดู area นะครับ มีหลากหลายร้านเลยเห็นไหมครับ นู่นเลยแต่วันนี้เรารีวิวแค่นี้พอ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้อัปปาต้นด้วยนะคะบ๊ายบาย พร้อมสายฝนกันเลยแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย น้องใบเฟิร์น บ๊ายบาย เจอไหม นี่ โอเคครับ ร่ำรวยนะลูกนะ โอเคครับ